สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสุนิดา ชัยหมก ตำแหน่งครู รับหน้าที่การสอนรายวิชาวิทยาศาสตร์ โรงเรียนแสมขาววิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาฉะเชิงเทราเขต 1 วันนี้ขอเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ประจำปี 2564 ในหัวข้อเรื่องการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อออนไลน์ เรื่องการแยกสาร สำหรับที่มาและความสำคัญนะคะ ในปัจจุบันการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนาส่งผลกระทบหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาคธุรกิจ การท่องเที่ยว รวมถึงสถาบันการศึกษา จึงทำให้โรงเรียนหลายพื้นที่ไม่สามารถเปิดเรียนหรือจัดการเรียนการสอนได้ตามปกติ ทั้งนี้ผู้จัดทำนวัตกรรมได้รับมอบหมายให้สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ในขณะที่จัดการเรียนการสอนออนไลน์ พบปัญหาว่านักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ร้อยละ 30 ขาดความสนใจและขาดความกระตือรือร้นในการเรียนออนไลน์ ดังนั้นผู้จัดทำนวัตกรรมจึงคิดค้นวิธีเพื่อที่จะดึงนักเรียนกลับมาเรียนออนไลน์ให้ได้มากที่สุด โดยจัดทำสื่อการสอนออนไลน์ด้วยเว็บไซต์ WordWall และ Quizizz เพื่อมาแก้ปัญหาดังกล่าว โดยมีวัตถุประสงค์และเป้าหมายดังนี้ค่ะ
1. เพื่อสร้างและใช้วิธีการจัดการเรียนการสอนผ่านสื่อออนไลน์ เรื่องการแยกสาร รายวิชาวิทยาศาสตร์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ในช่วงสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา ที่สามารถบูรณาการการใช้เทคโนโลยีมาสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน ซึ่งจะกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความสนใจและมีความตื่นเต้น จึงส่งผลให้เกิดการพัฒนาด้านการเรียนรู้ ให้มีประสิทธิภาพทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน 2. เพื่อให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์สูงขึ้น และ 3 เพื่อให้ผู้เรียนมีเจตคติที่ดีต่อวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ
โดยมีขั้นตอนการดำเนินงานตามกรอบพัฒนาคุณภาพ PDCA ดังนี้ค่ะ
ขั้นที่ 1 ขั้นวางแผน ศึกษาหลักสูตรของสถานศึกษา ศึกษาและวิเคราะห์ผู้เรียน วิเคราะห์สภาพปัญหา และศึกษารูปแบบวิธีการสร้างเว็บไซต์ด้วย WordWall และ Quizizz อย่างละเอียดเพื่อสร้างสื่อออนไลน์ในการจัดการเรียนการสอน ขั้นที่ 2 ขั้นปฏิบัติตามแผน 1. สร้างกลุ่มห้องเรียน และเชิญผู้เรียนและผู้ปกครองเข้ากลุ่ม 2. แจ้งตารางสอนและแจ้งข่าวสารลงใน Facebook กลุ่ม และไลน์กลุ่มผู้ปกครอง 3. จัดการเรียนการสอนผ่านวิธีการไลฟ์สด โดยเนื้อหาบทเรียนในการสอนจะสอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัดและสาระการเรียนรู้แกนกลาง 4. จัดทำวิดีโอการทดลองเรื่องการตกผลึก ซึ่งทำให้ผู้เรียนตื่นเต้นสนุกสนานและอยากลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง การสอนโดยวิธีการทดลองนี้เป็นการแฝงความรู้ทางทักษะกระบวนการวิทยาศาสตร์ เช่น ทักษะการคิด การวิเคราะห์ และการแก้ปัญหาด้วยตนเอง จากนั้นมอบหมายงานให้นักเรียนทำใบงานและอัดคลิปวิดีโอการทดลองเรื่องการตกผลึกที่ครูแนบไว้ในกลุ่ม 5. สร้างเกมแบบทดสอบผ่านเว็บไซต์ WordWall และ Quizizz เพื่อวัดและประเมินผลผู้เรียนแทนการสอบเก็บคะแนนแบบปกติ ซึ่งผลตอบรับของผู้เรียนค่อนข้างดี นักเรียนมีความสนใจในการเล่นเกมแบบทดสอบ และอยากเรียนวิชาวิทยาศาสตร์มากขึ้น 3. ขั้นตรวจสอบและประเมินผล ประเมินผลนักเรียน โดยการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน ประเมินชิ้นงานด้วยใบงานเรื่องการแยกสาร และคลิปวิดีโอการทดลองเรื่องการตกผลึก ในการทดลองเรื่องการตกผลึก นักเรียนสามารถนำการทดลองไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ เนื่องจากบริบทโดยรอบของโรงเรียนเป็นพื้นที่ติดชายฝั่งทะเลอ่าวไทย โดยอาชีพหลักของชุมชน ประกอบอาชีพประมงชายฝั่ง และพื้นที่ใกล้เคียงประกอบอาชีพทำนาเกลือ จึงทำให้นักเรียนสามารถนำวิธีการทดลองเรื่องการตกผลึกไปใช้พัฒนาผลผลิตเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ได้ ประเมินความพึงพอใจ โดยผู้จัดทำนวัตกรรมทำแบบสอบถามความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อออนไลน์ เรื่องการแยกสาร และแบบสะท้อนความคิดของผู้ปกครองที่มีต่อการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อออนไลน์ ขั้นที่ 4 ขั้นนำผลการประเมินมาปรับปรุง ปรับปรุงการปฏิบัติงาน แก้ไขจุดบกพร่อง ขยายเครือข่าย การจัดการเรียนการสอนด้วยสื่อออนไลน์ รายวิชาวิทยาศาสตร์ ให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับ จากการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อออนไลน์ เรื่องการแยกสาร ในการจัดการเรียนรู้ที่ต้องพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะและกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ และมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยี ส่งผลให้นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์สูงขึ้น และมีเจตคติที่ดีต่อวิชาวิทยาศาสตร์
และปัจจัยแห่งความสำเร็จเกิดจากหลายภาคส่วนได้ร่วมมือกันทำให้เกิดความสำเร็จนี้ขึ้น
ผู้บริหารส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนการสอนออนไลน์อย่างต่อเนื่อง เพื่อนครูให้คำแนะนำและมีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ และครูผู้สอนที่ได้มุ่งมั่นในการนำวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เข้ามาใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้เกิดประสิทธิภาพ และบุคคลที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการทำให้กระบวนการนี้มีความสำเร็จขึ้นมาได้ นั่นคือผู้เรียนที่ให้ความร่วมมือในการเรียนรู้และทำกิจกรรมเป็นอย่างดี การเผยแพร่ผลงาน 1. ผู้จัดทำได้เผยแพร่วิดีโอการสอนเรื่องการแยกสาร ลงใน Facebook กลุ่ม SMK ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 2. เผยแพร่วิดีโอการทดลองเรื่องการตกผลึกผ่านช่องทาง YouTube และ 3. เผยแพร่เกมแบบทดสอบจากเว็บไซต์ WordWall และ Quizizz เพื่อวัดและประเมินผลผู้เรียนใน Facebook กลุ่ม SMK ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2
สุดท้ายนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่า วิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อออนไลน์ เรื่องการตกผลึก จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านในการนำไปประยุกต์ใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนของท่าน เพื่อพัฒนานักเรียนให้เป็นเยาวชนของชาติสืบไป